สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับสำเพ็งพาเพลินพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมหมักแตง แตงร้าน อายุแตง ได้ยี่สิบมื้อ พี่น้อง อายุแตงได้ยี่สิบมื้อแต่ว่าช่วงนี้มันเข้า ฤดูหนาว เข้าหนาวเต็มตัว ช่วงระยะเวลา มื้อนี้มันวันที่ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดมกรา หนาวพี่น้อง หนาว อากาศก็หนาว แตงยอดก็บ่ค่อยเดินบ่ค่อยขึ้นปานใด แปลงนี้สิบ่ใช้ผ้ายาง สิบ่ใช้ผ้ายางคลุมดินพี่น้อง ไปเราชมเราเบิ่งไปเรื่อยๆ บางต้น บางต้นก็เกิดเชื้อรา แต่ป้องกันแล้วเดะพี่น้อง แต่ป้องกันแล้ว นี่ปูนขาว ปูนขาวก็โรย โรยเทิงหลังร่องล่ะพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็บ่สมบูรณ์ปานใดเพราะว่า เชื้อรา ตามขอบใบนี่จะเป็นเชื้อราน้ำ ราน้ำค้าง บ่เต็มร้อยดอกพี่น้อง ยามนี้ผู้ใดปลูก ผู้ใดปลูกก็บ่เต็มร้อย มันโรคมันเข้ามา โรคเข้ามา ฤดูหนาวนี่สิส่วนมากสิเป็นราน้ำค้าง แต่แปลงของสำเพ็งพาเพลินนี่ เหี่ยวเขียวก็เข้ามา พี่น้อง เมื่อวาน เมื่อวานปล่อยยาขึ้นมา เมื่อวานสำเพ็งพาเพลินน่ะปล่อยยาขึ้นมา ตัวยากะ ชื่อสามัญ สามัญกะ เมทาเล็กซิล เมทาเล็กซิลเด้อพี่น้อง ปล่อยยาขึ้นมาแก้โรคเหี่ยวเขียว ของผู้ใดเป็นกะ ลองปล่อยยาตัวนี้มา ฟังมาเบิ่งหลายค่ายเขาเจ้าก็ปล่อยยาตัวนี้มาขึ้นมาพี่น้อง แต่ว่าสำเพ็งพาเพลินปีกายนี่ก็ปล่อยยาขึ้นมาก็ได้ผลอยู่ ได้ผลอยู่ แต่ก็ รักษาได้ในส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่มัน มันเป็นหลาย มันลามไปหลายมันก็รักษาบ่เซาพี่น้อง แปลงนี้สิบ่คลุมผ้ายาง ก็ลองปล่อยเบิ่ง แต่ก็ ให้น้ำปล่อยน้ำขึ้นมาให้ ปริมาณเพียงพอกับการเจริญเติบโตของแตงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแห้ง อากาศมันแห้ง เพราะมันเข้าฤดูหนาว อากาศแห้งถ้าน้ำมันบ่เพียงพอ น้ำบ่เพียงพอแตงเราก็สิบ่เจริญเติบโต บ่ชัด นี่ปล่อยน้ำเป็นชั่วโมงพู้นแหล้วพี่น้อง ของสำเพ็งพาเพลินก็ได้ ปล่อยน้ำเป็นชั่วโมง บางหม้องก็จื้น จื้นจนน้ำแปะสิหงพู้นแหล้ว นี่ พี่น้อง บางหม้องก็จื้น จื้นจนซุ่มไปหมดพู้นแหล้ว แต่ว่าเราบ่คุมผ้ายาง เราบ่คุมผ้ายางนี่มันปัญหาเรื่องหญ้านี่ก็สิหลายแหน่จักหน่อย เดี๋ยวสองสามมื้อก็สิได้มาเอาหญ้า มาเอาหญ้ามาลกถอนหญ้า ระวังเรื่องหญ้า ครับช่วงนี้ก็หน้าหนาว หน้าหนาวพี่น้องก็ดูแลสุขภาพเจ้าของจักหน่อยพี่น้อง นี่มื้อนี้ลมอาจสิแรงแหน่จักหน่อย เสียงดังวือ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 พู้นล่ะพี่น้อง หน้าหนาวก็ฝาก ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของ คือว่าล่ะเรา ถ้าเราสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง เราก็มี มีความคิดมีปัญญา สิหา สิหา สิเฮ็ด สิสร้างเนาะพี่น้องเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า อโรคยาปรมาลาภา คนเราถ้าบ่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ พี่น้อง ชมบักแตงสำเพ็งพาเพลินไปเรื่อยๆ เทิงบักแตงเทิงหญ้าล่ะพี่น้อง มันแล่น แล่นตลาด มันมัวแต่แล่นตลาด หญ้าก็บ่ได้เอาที่เท่าใดค้างก็บ่ทันได้สัก ช่วงนี้ก็ช่วงแล่นตลาดอยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำกันแล่นตลาดให้พี่น้องเบิ่ง บ่ ช่วงนี้ก็มันมี มีเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เข้ามา สำเพ็งพาเพลินก็บ่อยากถ่ายทำตลาดที่เท่าใด แต่ก็สิพยายามถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนั่นล่ะ แตงก็ได้ยี่สิบมื้อ วันที่สิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย สิบเจ็ดสิบแปดนี่ก็สิครบเดือนพี่น้อง บางต้นก็งาม บางต้นก็บ่งาม แตงหน้าหนาวมันเฮ็ดยาก หน้าหนาวเฮ็ดยาก พยายามให้น้ำ ให้น้ำหลายหลาย เพราะว่าให้น้ำหลายหลายนี่มันสิให้ไนโตรเจนในดินได้ดี เพราะว่าพืชเราสิเอาไนโตรเจนไปใช้ ให้มันหลายอะ ไนโตรเจนในดินสิ มันสิหลาย เพราะว่าไนโตรเจนมันก็ต้องการน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปเรื่อย แปลงเทิง พู้นแปลงเทิงพู้น แปลงเทิงนี่รื้อ รื้อบักแตงออกแล้ว รื้อแตงออกแล้วก็ลง ลงถั่ว ช่วงนี้ผักอิหยังมันก็แพงหมดนะพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ตลาดก็มีแต่ราคาแพงแพง แต่ว่าเราสิเฮ็ดได้บ่ เราสิ อั่น ดูแลบำรุงรักษา พืชเราได้บ่ ถ้าดูแลได้ดี ผลผลิตออกมาดีเราก็ สามารถอยู่รอดได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงิน ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำขึ้นมานี่ ปล่อยน้ำขึ้นมาทางสายน้ำ น้ำกำลัง หยดอยู่ น้ำกำลังหยดติ๊ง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 พี่น้อง ดินของสำเพ็งพาเพลินนี่มันสิเป็นดินเหนียวพี่น้อง ดินเหนียวดำ บ่แม่นดินเหนียวอั่น นี่ได้แข็งโป๊ก เฮ็ดยาก คลุมผ้าใบก็แบบยากยาก เบิ่งเอาโลดนี่ นี่ดินเหนียวแข็งแข็ง แข็งคัก พี่น้อง เบิ่ง พู้น บ่แตกเลยเนี่ย พู้น ไงง่องบ่แตก ดินเหนียวแข็ง แต่ว่าดินทางอื่นนี่มันเป็นดินทราย ดินทรายนี่มันเฮ็ดง่าย แต่ของสำเพ็งพาเพลินนี่ดินขมกขะเมก พู้นแข็ง เป็นดินเหนียวแข็ง ก็ตามสภาพตามพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ บางพื้นที่เขาเจ้าก็เฮ็ดง่าย มันก็ได้ดี บางพื้นที่มันเป็นดินทรายมันก็เฮ็ดง่ายเนาะ บางพื้นที่เป็นดินขี้หินแห่ ก็อาจสิเฮ็ดยาก แต่ของสำเพ็งพาเพลินนี่มันเป็นดินเหนียวตามสภาพดินพี่น้อง เราก็เฮ็ดตามสภาพดิน มันบ่ตายตัวเดะพี่น้องบางเทื่อ บ่ตายตัว ว่าพื้นที่นั้นสิใส่ สิใส่ปูนขาวส่ำใด มันบ่ตายตัวสำหรับการเกษตรนี่บ่ตายตัว คือจั่งสำเพ็งพาเพลินบอกตั้งแต่กี้ล่ะ การเกษตรนี่ มันก็คล้ายคล้ายศิลปะแขนงหนึ่ง เพียงแต่เราศึกษาว่า ดินแต่ละพื้นที่ พื้นที่ของเราน่ะ ดินแต่ละพื้นที่ มันสิใช้อิหยังมาปรับปรุงดินเรา บางค่ายเขาก็ว่าใช้ อีกอย่างหนึ่ง อีกบางค่ายก็ว่าใช้อีกอย่างหนึ่ง มันบ่คือกันเดะพี่น้อง บ่คือกัน อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมก็ ขอฝากพี่น้องไว้ ฝากกดแชร์กดติดตาม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง ในช่วงปีใหม่ขอให้โชคดีกันทุกคน ตลอดปี ต่อต่อไปพู้นล่ะสุขภาพแข็งแรง กราบขอบคุณและสวัสดีครับ